ดำฟ้าชมพูเหลือง อันนี้เราก็เขาก็มีขายทั้งเป็นแบบเป็นหลอดก็มีวิธี หรือจะซื้อเป็นถุงแบบเติมหมึกคุณภาพเติมก็มีวิธีเติม อาจารย์ต่างๆก็แนะนำไว้แล้วครับผมผมปิดเข้าก่อนนะครับ ต่อเลยนะครับ6เราก็ลองถ่ายดูเลยครับ ลองปริ้นอีกดูก็ได้ครับ Machine Formation แล้วก็เราปริ้น เลื่อนลงมาอีกครับ print demo ดูครับผม แล้วก็ปริ้นครับ ในระหว่างที่รอปริ้นนะครับผมก็จะแนะนำ ข้อต่อไปเลยครับผม ข้อต่อไปเราก็ ดู เปิดดู ป้อนจ่ายด้านบนหัวฟีดครับผมลูกยางมีเยอะไหม หัวฟีดทำงานไหมแล้วก็ทดลองถ่ายเลยครับ ป้อนต้นฉบับเข้าไปครับ มีไฟโชว์ขึ้นไหม ผมกดออกจากหน้านี้ก่อนนะครับไปที่ Copy ดู demo ที่เราปริ้นออกมา สี ภาพ สวยไหมใช้ได้ไหม ประมาณนี้ครับผม เราทีนี้เราก็ลองถ่าย หัวฟีดด้านบนดูครับ ทำงานไหม ครับผม ทำงานได้ปกติ แต่ผม ตั้งไปที่ Black and White นะต้อง ทีนี้เราก็ทดลองปริ้น ทดลองถ่ายผมพูดผิดครับ ทีนี้ผมจะตั้งเป็น Auto Detect นะครับ นี้ผมก็จะลอง A3 ถาด2ครับผม ถาดที่2การจัดเรียงถาดกระดาษจัดเรียงใหม่ได้นะครับผมโอเคแล้วก็สตาร์ท ถ่ายได้ปกติ ปริ้นสั่งปริ้นจากระบบก็ได้ แล้วทีนี้เราก็ไปต่อเลยนะครับเราก็มาดูที่ ด้านข้างของเครื่องครับเปิดชุด A ออกนะครับผม เปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เปิดเปาะถาดที่5เทที่5ออกก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าเรามาเปิดเลย มันเขาจะ เปิดตรง A เลยจะกระแทกนะครับเราต้องเปิดนี้ออกก่อน แล้วก็เปิดชุด A นะครับ ให้เราดูเลยครับ ชุดความร้อนสวยไหมครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อชุดความร้อนใหม่ราคาก็จะสูงขึ้นมาเลยนะครับ ราคาก็จะสูง คือถ้าเราได้ชุดความร้อนสวยเราก็ลดต้นทุนนะครับ ดูว่ามีรอยไหม ถ้ามีรอยมีขีดมีรอยขาดหรือไม่สวยแล้วก็ <laughs> ถ้าข้ามผ่านไปก่อนก็ข้ามผ่านให้ไปเลือกดูเครื่องใหม่นะครับ ชุดความร้อนนะครับ แล้วทีนี้เบลเราก็ดูได้ด้วยแค่สายตานะครับผม ผมจะหมุนกล้องเป็นลายนอนนะครับนี่ครับ ชุดสีดำๆนี่ครับผ้าเบลเราก็ดูได้แค่ว่าข้างนอกนี่ใหม่เอี่ยมไหมแต่ข้างในเป็นขอบยางเราดูไม่ได้หรอกครับว่าเปื่อยไม่เปื่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับตอนนี้ราคาก็ไม่สูงไม่แพงแล้วครับผม ก็จะดูประมาณนี้ครับผมแล้วก็เราก็ดูที่รอยของเหล็กด้วยครับ กระดาษวิ่งผ่านเยอะไหมถ้ากระดาษวิ่งผ่านเยอะเหล็กนะครับนี่ครับแบบเครื่องของผมนี่ก็เหมือนมีรอยวิ่งเยอะนะครับ ถามว่าแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่อย่าให้เยอะมากไป ถ้าเยอะมากไปก็แสดงว่าวิ่งเยอะถ้าน้อยเกินไปนี่ก็ผิดปกตินะครับ ก็ต้องมีวิ่งบ้างแบบนี้นะครับผม ในกรณีคัดเครื่องมือสองนะครับแล้วก็ดูโดยรวมองค์ประกอบต่างๆนะครับผม ดูความสมบูรณ์แบบ แต่ที่สุดแล้วเราก็อารุ่มอร่วยได้นะครับผม และเราก็ถ่ายแบบหน้าหลังดูด้วยนะครับผม2ขีด2ไซส์ผมก็จะลองพอดีเลยครับผมก็จะลองถาด3ถาด4เพิ่มดูการกลับหน้าหลังด้วยนะครับใช้ได้ครับผมทีนี้ผมก็จะลองถาดสีด้วยนะครับ ตอนแรกว่าจะข้ามขั้นตอนครับผม ก็ลองให้ครบเลยครับ และเราต้องฟังเสียงเครื่องด้วยนะครับ เครื่องดังเกินไปหรือเปล่า หรือว่าดังผิดปกติหรือเปล่า แต่ถ้าเสียงเครื่องทำงานปกติก็ผ่านนะครับ ในกรณีให้คัดหลายๆเครื่องก็ดีหน่อยครับ จะได้ฟังเสียงเทียบกับเครื่องอื่น แล้วก็ฐาน 5 ด้วยครับ นำกระดาษแผ่นเก่ามาลองถ่ายซ้ำอีกครับผม ฐาน 5 A4 ถูกต้องครับ confirm ก็เลือกไปที่มฐาน 5 โอเค ต้นฉบับ หรือเราจะเปิดตรงนี้ดูชุดสแกนเลยก็ได้ครับผม ไม่ต้องปิดฝาลงนะครับ กดสตาร์ทเลยครับ ดูชุดสแกนทำงานดีไหมครับ ทำงานดีปกติ ผมไปตั้ง2ไซส์ค้างไว้ครับผม ใช้งานได้ทุกถาดกระดาษเลยครับ แต่ถาดกระดาษต่างๆนี่ลูกยางเราสามารถดึงออกมาแล้วก็เลื่อนเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ยกๆหน่อยๆครับผม ผมจะกลับเป็นแบบนี้นะครับ ลูกยางดึงกระดาษในถาดกระดาษหรือลูกยางเราเปลี่ยนได้ครับ ซื้อเปลี่ยนได้ราคาไม่แพงครับ ของแท้ก็ไม่แพงครับ confirm ครับ ในการคัดเครื่อง เราก็เปิดติด ถ่ายได้ปริ้นได้ ไม่ติดโค้ด อันนี้ก็คือน่าสนแล้วครับ ก็คือคัดไปต่อตามข้อต่างๆ ตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ เราก็คัดให้ดีที่สุดแต่ก็ต้องอะลุ่มอล่วยนะครับผม หยวนหยวนกันน้ำใจให้กันครับ บทสรุปส่งท้ายนะครับ ในกรณีที่เราคัดเครื่องมือสองนะครับ กรณีที่ผมแนะนำวันนี้คือ 7845 ก็ใช้เทียบกับ 7830 7835 7845 7855 ใช้หลักการนี้ได้นะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดคัดเครื่องนะครับผม มี ความคิดเห็นเข้ามาบอกให้ผมแนะนำวิธีคัดเครื่อง 5335 ให้หน่อย Xerox 5335 ผมยังไม่มีเครื่อง 5335 เข้ามานะครับ เดี๋ยวถ้าเครื่อง 5335 ผมเข้ามาผมก็จะ แนะนำวิธีคัดเครื่องให้นะครับ ส่งท้ายนะครับ ในการคัดเครื่องมือสองเราได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ ในน้ำใจกันก็ ขาดตกบกพร่องอะไรบางอย่างเราก็หยวนๆกันได้นะครับ แล้วก็ลงทุนซื้อเพิ่มนะครับ ก็ต้องลงทุนกันบ้างนะครับผม ได้อย่างเสียอย่าง ประมาณนั้นนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ